บ้านโฮมบ้านโฮม
มีอะไรอ่ะมีอะไรมีอะไรมีอะไรคืออะไรวะ
สีเขียวไปหา
เอ้ยแบ็คเบียร์เหรอ
ใช่
นี่อดีที่มันจะล้างแค้นเราจริง
แต่มันสู้ KOD ไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอวะก้าวแม็กเบียร์อะ
ไม่รู้ว่ะ
ให้คนทำแก๊งด้วยครับ
ไม่รู้ว่าเคยเล่นกันหรือยัง
บ๊อบกับร้านน่าจะแค่เสริมๆอ่ะ ให้คนที่ทำยิงว่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามันออกแก๊งด้วยไอ้บ๊อบไปร้านเนี่ยมันขี้เกียจครับช่วงเนี้ยเมืองก็ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ย
อยากจะลองบ้านใหม่หรือเปล่า
stream ก็ไม่ stream ผมว่าจะเอามันออกแล้วให้ไปหาอยู่ที่อื่นถ่วงแก๊งเกินว่ะ เนาะ เดี๋ยวพี่จะเอาโรมิโอขึ้นมาเป็นมือขวาไอ้นายมือซ้ายนี่ ครบเซต
ไอ้นายเขาทำเสร็จยัง
ยัง
เฮ้ยโรมิโอมึงพิธีเยอะเนาะไอ้ควายเขาไปไหนตอนไหนกันแล้วเสร็จยังนี่ ถ่วงรถยังไม่พอถ่วงแก๊งอีกใช่ครับพี่ว่า น่าจะเอาสองคนนี้ออกไปก่อนครับมันดูไม่ค่อยมีไฟครับ แต่บ๊อบก็ยังได้อยู่นะบ๊อบก็ยังได้อยู่
เขาไถเงินกันไปเสร็จ
บ๊อบเหมือนพวกแก่แล้วฝืนตัวเองอยู่ยังใช้ได้อยู่
เงินนะโดนไถเงินว่ะ
แต่ละนี่ดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ละไม่ค่อยเจอน้องมันนะ
โฮปไถแก๊งสีเขียว
โอ้สวย
เฮ้ยแถวนี้มีใครถ่ายเงินแก๊งคนอื่นบ้างปะ
อะไรนะครับเฮีย อะไรนะครับเฮีย
แถวนี้มีใครถ่ายเงินกันไหมครับแถวนี้
ไม่ได้ถ่ายครับเฮียเขาขอซื้อเวลาครับเฮีย
อ๋อเราขายเวลาใช่ไหม
ไม่คือเหมือนเขามีปัญหากับผมนะเฮียแล้วเขาบอกว่าอยากได้เวลาไปเช็คคนผมก็เลยบอกว่าได้
อืม
ว้าร้อยสุดไม่เข็ดพี่ชัก
เวลาของเราจะมีบ้างไหมอ่ะของเรามีไหม
ผมเหรอ
พี่ชัก
เป็นนาในตัวบอสอย่านะ
พี่ชักอย่าพี่ เลิฟ
เอาเวลาไปทำอะไรครับเฮีย
ก็เวลาอยู่ร่วมกันบ้างไง
อยู่เลยพี่ภาคเช้าอ่ะพี่คิดเอาอ่ะ
ร่วมกันเหรอเฮียร่วมกันยังไงครับเราเพิ่งเจอกันนะเฮีย เราเพิ่งแบบห่างหายกันจากธนาคาร วันเดียวเองนะเฮีย
อ๋อเหรออ๋อมันกิจกรรมไงอันนั้น
อ๋อ
คือแบบเนาะ พอจะ
หรือเฮียอยากได้เวลาไปทำยังไงครับเฮียแบบไปแบบไอ้นี่ไหมกีฬาสีไหมเฮีย
อืมไม่เอาสิ
อ้าว
เอาแบบคน
แล้วเฮียอยากได้ยังไงครับเฮีย
เอาแบบที่คนรักกันเขาทำกันน่ะ
กอดกันเหรอครับ
ไม่ใช่
ได้นะเฮียถ้าเฮียจะกอดได้ครับเฮีย
อ๋อ
คนรักกันเขาฟัดกันหรือเปล่า
สร้อยคอ134
ถูก
เอาคุณก็ตลอดไป
ผมกอดเลยเฮียได้ไหมงั้นผมกอดเฮียได้ไหม
มันต้องแบบรุนแรงนะกอดนุ่มนวลไม่เอา
ผมไม่ไอ้นี่อะดิเฮียผมไม่ชอบความรุนแรงอะดิเฮีย
เอา
ผมแบบ เริ่มจาก soft ๆก่อนนะเฮีย
แสดงว่าบ่ายเบี่ยงนี้คือยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะโอเคเข้าใจได้อยู่
ก็ได้เฮียอยากกอดผมก็กอดกับเฮียได้
กอดเฮียอะไร
คิดถึงว่าพี่อยู่นะ
แต่ผมว่าแบบเวลาให้กันอ่ะผมว่าเราลองมาให้คนอื่นก่อนไหมล่ะเฮียเราก็เพิ่งไอ้นี่กันมาเราลองไปหาคนอื่นก่อนไหมล่ะคนมาใหม่ตั้งเยอะเฮีย
เสนอหน่อยได้ไหม
ให้ผมเสนอให้เฮียเหรอ หรือลองนี่ไหมเฮีย เนี่ยบ้านแลนไอ้บ้านไอ้เนี่ยเฮีย ตรงหนามกอล์ฟเขาน่าจะไฟแรงนะเฮียผมว่า
โอ้ยไอ้เหี้ย คนรักเยอะอันนั้นอะคนรักเยอะแล้ว
อ๋อ
คนรักเยอะคนรักเยอะ
อันนี้ไหมล่ะเฮีย มามืดนะผมว่า โอจีตอนเนี้ยผมเห็นเขารันอยู่นะเฮียคนแบบฟูๆเลยอะ กิจกรรมไหนก็คนแน่นนะเฮีย เพราะว่าผมกับเฮียก็ลองหาอะไรแปลกๆใหม่ทำกันดีกว่าเฮียเราไอ้นี่เลย ผมก็อยากลองมีเวลากับแบ็คเบียร์ เฮียก็ลองแบบเจอคนใหม่ๆดูไงเฮีย
ไม่พอดีพี่คือพอดีกูไปได้ข้อมูลมาไงว่าตอนนี้แก๊งกูล่วงมา tier 4ไงใน summer อ่ะมันน่าสมเพชไงเลยอยากจะไต่ขึ้นกลับมาที่เดิมไง
ใครเขาพูดอย่างนั้นนะเฮีย
ไม่รู้เหมือนข่าวมันกองมาแบบนี้มันเสีย
ผมไปเคลียร์ให้เลยเฮียใครพูดอย่างนั้นนะ
มันเสียไงเลยมันเลยต้องมากลับมาไต่ยังไง
ผมว่าถ้าตอนนี้เฮียจะไต่อ่ะผมมองว่าตอนนี้หัว เหรอคงไม่ใช่ผมนะเพราะผมก็ตอบลงมาเยอะแล้วเฮียฟอร์มผมก็ไม่ได้แบบ มี energy มาก่อนแล้วผมว่าตอนนี้ที่คน run สดๆก็น่าจะมีอยู่สองแก๊งไหมเฮีย
มันเข้าดิโจ
ที่เขา run กันแบบคน on บ้าๆเลย
โรเมโอเข้า
ว่าถ้าเฮียจะไต่เฮียข้ามไปเวทนะผมว่าเฮียน่าจะมันก่อนนะเจอว่าผมไม่หนุกหรอก
พี่ช้างกลับมา
เอาแบบวันนั้นนะวันที่เรารักกันน่ะอย่างนั้นเลย
กลับมากอดกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
แบบวันนั้นมันมากเลย
ถ้าข้ามอยู่ผมขอไปแทงด้วยได้ป่ะพี่แป๊บนึง
ผมว่าผมก็เวทเฮียทนไม่ไหวหรอกเฮียปืนใหม่กันลืมเลยผมไม่มีสักกระบอกอ่ะ มันชนไปผมตายเปล่าอ่ะเฮีย
แทงที่ไหนเอาไงพี่ตี
ผมมองว่าแก๊งเฮียตอนนี้ปืนใหม่กันลืมล่ำอ่ะเฮียน่าไปเจอกับ แก๊งที่แบบว่า ปืนเท่าๆอย่างเงี้ยเฮียแล้วเฮียแบบประกาศสักราชว่า LK กลับมาแล้วอะไรเงี้ย
ใหม่ยังอ่ะ
แต่ว่ามันเกิดเลยนะ
เข้าใช่ไหม
มึงโดนไอ้ปัญญาอ่อนตัวไหนก่อหูมาบ้างในเรื่องปืน ไอ้ตีป่ะใช่ตีไหม
ไม่ใช่เฮียผมเจอเฮียตอนกิจกรรมโดนยิงเป็นผมร่วงเป็นมะม่วง
เฮ้ยมันไม่เหมือนกันดิโฮปที่กูเห็นแม่งเก่งกว่านั้นเยอะใน story อ่ะ
ไม่หรอกเฮียปืนผม
เหลือๆเลยเหลือๆเลย skill play
ปืนใหม่ผมยังไม่มีสักกระบอกเลยเฮีย
กิจกรรมมัน
โอ้ยิงปงปังปงปัง
ไม่
ของไอ้ตัวให้หมดเลยรู้สึกใจคอไม่ดี
ปืนไวอะเฮียในแก๊งผมอะ
พี่นายมันกด
มีชุดเซ
ไม่มีความเฮียสักกระบอกเลย
ตัวก่อนพี่หมูรู้สึกใจคอไม่ดี
กูอยากโดนแบบวันนั้นน่ะที่กูชนะแล้วมึงกลับมาได้อะอยากโดน feel นั้นอีก
เก็บของหมดแล้ว
หน่อยดิ
บ้านเอวีเคก่อนมั้ง
ถ้าอย่างนั้นมันต้องใช้เวลานานนะเฮีย น้องผมมันแบบเดิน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 ด้วยไอเนี่ยเฮียมันตามปืนเหนื่อยอะเฮีย
เล่นคันนี้ได้หลังดีมีหลังคานะ
โอเคเฮีย
ของแต่งบัก
รถผมนี่หว่าคันเนี้ย
แบบลองกลับมากอดกันสักรอบแล้วก็ค่อยแยกย้ายอะไรเงี้ย
อย่าเลยดีกว่าเฮีย ว่าเรากอดกันบ่อยนะเฮียเรากอดกันแบบผมว่าเราลองไปกอดคนอื่นไหม
ของแต่งมันบัก
เพราะมันน่าจะสนุกกับเฮียมากกว่าเจอพวกผมตอนนี้มันปืนก็สู้เฮียไม่ได้อะตอนเนี้ยพูดกันตามตรงอะ
เวลาขับเลย
แก๊ง
มันดูลอยๆเนาะ
เขาแบบ
คิดเหมือนกันไหม
ยังมีปืนใหม่กันกระบอกสองกระบอกแก๊งผมไม่มีเลยดิเฮีย แก๊งผมนั่งยิงปืนไวกันโป้งโป้งโป้งอะตอนเนี้ย แก๊งอื่นเขายิงกันจิ้วจิ้วจิ้วอะเฮีย ว่าถ้าแบบวันไหนเราจะกลับมากอดกันสักครั้งอะเฮียผมแบบ เราผมแบบของอันนี้พร้อมๆมากกว่าดีกว่าเฮียมันจะได้กอดกันสนุกสนุกเฮีย กอดกันตอนนี้ก็เหมือนเฮียกอดผมฝ่ายเดียวอะผมทำอะไรเฮียไม่ได้อะ
เข้าใจอยู่ว่าเองอยากกอดสกอร์นั้นไว้นานๆใช่ไหมล่ะ <coughs> เราโดนไปเท่าไหร่วะนะ100-1ป่ะ
100-1ครับ
แต่กำแพงบ้านแล้วมั้งน่ะกะยาวเลย
โอ้เฮียใครเขาก็รู้ถึงโฮปได้จากนี้โฮปก็หมอบ LK ถูกไหมล่ะ
บนรถแล้วนะ
แล้วแต่เลยยาวเอาแล้วแต่เดินได้หมด
ไม่ตามเพื่อนเข้าวอก่อนตามเพื่อนเข้าวอก่อนลุง
ปล่อยตัวหมดแล้วพับใส่เลย
เดี๋ยวแล้วแต่บอสให้เขาตัดสินใจ
เดี๋ยวผมมาตามให้พี่ได้ผมตามให้
ตาม เกี่ยว ไม่รู้อ่ะพี่โจลาไปไหนวะ
เมื่อกี้รถลบเหรอพี่
ครับรถลบ
มาบ้านโฮปกันดิ
ส่งไปส่งไอ้นี่ไปส่งเอารถหน่อย
เฮ้ยเรามีเรื่องซื้อโฮปได้บ้างบ้าหรอ
บอกเขาดีๆก็ได้
ส่งเอารถหน่อย
เอออยากแก้
โอ้บอกไปเท่านั้นมันปัญญาอ่อนมันเนี่ย
พี่ก็แทงเลยดิ
ไปแทงเขาเรื่องอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรผิดน้อง <coughs> เหมือนกูคุยกับไอ้ตีเลยนะ อ้างนู่นอ้างนี่เฮียข้ออ้างแม่งเต็มไปหมดไอ้สัตว์
ไปตามเพื่อนมากูว่าเดี๋ยวมันอาจจะแทง โล มานี่ก็ได้บ้านโฮป
จะมีลี่เหรอพี่
มาบ้านโฮปมาบ้านโฮป
โฮปอีกแล้วเหรอ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกมันหมอบแล้วมันอยากถือสกอร์นั้นไว้แปะกำแพงบ้านนะปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ย
หลบเกียร์หน่อยหลบเกียร์เขาหน่อยเดี๋ยว
บ๊อบไม่ชอบมาตอนเราเผือนะบอกก่อน
ถ้าน้องบีมอยู่น้องบีมน่าจะแทงแล้วเนี่ย
เออมันแทงแล้ว
บริรถใครรถประชาชนนั่นแหละ
วางได้นะวางได้นะ
เฮ้ยใครยิงเล่นอะไรวะ
50 ใบอะ แต่อย่าเลื้อนเกิน100ไม่เอา
ไม่เอาหรอกจอก ให้มันกอดสกอร์น่ะ101ไปไอ้เหี้ยให้มันกอดไว้
เขาเดินบนอะไรนี่ เขาเดินบนอะไรนี่
ลังเลเหรอไอ้สัตว์ยิงดิยิงกูดิ ยิงดิ
อยากเมียกูอลีเก่า
มาบ้านโฮปดิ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 
เมื่อกี้มันทำเสียงอะไรอ่ะ
เหมือนไม่พอใจอะไรนะดูดิ
กูว่ามี
ยิงดิ
ทำเสียงอะไร
เบิกรถแล้วนะ
เมื่อกี้มันทำเสียงอะไร
เบิกรถแล้วนะ
ไปมาบ้านโฮป
มึงทำเสียงอะไรมึงทำเสียงอะไร
เร็วเร็ว
มึงทำเสียงล้อหลอกเหรอเมื่อกี้
กำลังไป
ทำเสียงล้อหลอกเหรอ มึงทำเสียงเหมือนเรียกหมา ล้อหลอกเหรอ
เข้าวอนเลยดิเฮ้ย
ไอ้บีมอยู่ไอ้บีมสั่งแทงจริงนะบอลน้องบีมอ่ะ
กูบอกก่อน
บอสครับ ผมโดนทำเสียง อย่างนี้ใส่อ่ะบอส
ไม่ขออาจจะสื่อว่ามึงน่ารักเป็นหมาน้อยหมาเด็กก็ได้คิดเยอะ
ผมไม่ยอมเขาเรียกผมเป็นหมาบอสผมไม่ยอม
หมาเด็กหมาเด็กสาวชอบอย่าไปคิดเยอะ
ผมไม่เอาบอสผมไม่อยากเป็นหมา
ไม่เป็นไรหรอก
ผมไม่อยากเป็นหมาบอส
ไอ้เต้าหมา
เขามาทำเสียง อย่างเงี้ยใส่ผมผมไม่ยอม
ไม่ยอมมึงแทงเลย
พูดนะ
แทงเลย
ได้เหรอ
ไม่ต้องใช้ความรุนแรงหรอก เขากอดไอ้นี่อยู่สกอร์100-1อ่ะเขากอดไว้อยู่
กอดไว้เหรอ
กอดไว้กอดไว้เดี๋ยวมันไอ้นี่ นานๆทีจะไอ้เนี่ยเนาะชนะเนาะธรรมดา ไอบีมไม่อยู่เหรอไอบีมอยู่ปะเหรอ ไอบีมไม่อยู่แม่งไม่มันเลยว่ะไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งมีแต่พวกแบบพวกกระจอกอะ เอ้ย มันไม่ใช่โฮปที่กูถามหาเนี่ยว่ะตอนนี้มันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ไอเอ๋อ ไอ้เหี้ยหูตึงทั้งแก๊งเลยว่ะเป็นไรเนี่ย
คิดอยู่ ให้เวลาคิดกัน
เอาไงดีวะ ประชุมกันตอนนี้
ประชุมอยู่แม่ง30ป่ะวะ
เฮ้ยแล้วใครมันปีนรถก็หรือมือขึ้นมาสิ
อ๋อผมเองนี่หว่า
เฮ้ยหูมันหนวกทั้งแก๊งเลยว่ะเป็นอะไรวะเนี่ย
ใช่ผมไหม
คิดอยู่
ตั้งป้อมปืนอ่ะอยู่ด้านบน
ไอ้ โจ
ไอ้หูมันตึงทั้งแก๊งเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
โจทิกเกอร์อยู่ที่มึงใช่ปะ
ไอ้เหี้ย หูตึงไปเอ้ย
กูหาแลกบาเรลได้
โอเค มึงอยากจะเล่นกูก็ไม่ว่านะแต่ถ้า มี story แล้วไม่มาไม่ on กันกูก็ปล่อยแพ้เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยคนเราไม่พร้อมนี่ใช่ปะ
ตอนนั้น
ไม่พร้อม ไม่พร้อมเหมือนตอนนั้นเลยไม่พร้อมเหมือนตอนนั้น
ว่าคน on เนี่ย
ตอนนี้เราก็ไม่พร้อมตอนนี้เราไม่สนจะเล่น
6 โมง
คิวได้หมดอ่ะ
6 โมงมันการันตี25บวกนะแก๊งมันอ่ะ6 โมงอ่ะ
ใช่ ถ้ามึงไม่มากันอ่ะก็
แต่ว่าผมมองว่า
ก็เสียสกอร์นะ
แบบหมายถึงว่าที่เล่น
ถ้ามึงไม่มากันก็ปล่อยเพื่อนโดนอ่ะ
ที่เรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้จะตีเนี่ยคือมึงรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้จะตีอ่ะ โอเคใช่ไหมไม่ได้มีใครไม่ว่างหรืออะไรนะ
โอเคครับ
ไอเออบีมันไปไหนวะมันไม่อยู่ไม่หนุกเลยวะ
หาตีหาได้คือถ้ามึงรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะหาตีอ่ะ ลาเรนลี่ก็มาด้วยนะ ห้ามจะตี
ไม่ต้องพูดโจ ไม่ต้องตามไม่เชื่อ ดูตัวเอง
ไดมอนเฮดต่อไหมล่ะพี่งั้นอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ก็ไม่เล่นไม่ได้ว่าอะไร ตอนนี้ไม่พร้อมเลย
อย่าเลื้อนเกินไอ้เหี้ย
ถ้าน้องบีมอยู่ไม่ปล่อยให้โดนเราอย่างนี้นะ
ไม่เล่นเราก็ไปทำอย่างอื่นนั่นแหละ
เออไม่ก็ดีกูเฉยๆว่ะ เข้าใจเด็กน้อยอยู่ให้มันกอดสกอร์ไปอ่ะ100-1อ่ะให้มันนานๆหน่อย
มันคิดอยู่มันคิดอยู่มันคิดอยู่เอาดีป่าวะแม่งพร้อมแล้วว่ะ
อะไรใช่ไหมบอส
พร้อมก็เฮียแล้วสล็อตเรายังไม่เต็มเลยสัตว์
เต็มแล้ว30แล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ไอโรมิโอเข้ายังไอโรมิโออ่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เข้าแล้ว
โอ้ย
เรียวมากับมูราดของจริงจัดเลยว่ะพอ
ไม่เรายังไม่พร้อมไอ้เหี้ยเรา gen ใหม่ด้วยไม่ได้ซ้อมด้วยเราลั่นเลยแหละ
นี่เลย warm เลย warm เลย
เออเนี่ยมันจะกล้ากับเราหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่ซ้อม
กับมูราดมาจัดเลยว่ะ assassin มาจัดเลยว่ะตีคู่กันเลยว่ะ เดียวมากับมูราด assassin assassin คู่เลย มาจัดเลยว่ะ
กูว่ามันน่าจะรอจังหวะพร้อมมันสวนแล้วแน่ว่ะดูทรงละ
ไม่ตามเพื่อนอยู่ตามเพื่อนอยู่
กูว่า
เพื่อนเข้าเลยเพื่อนเข้าเลย
น่าจะเอาเราอยู่
ซ้ายเดียวมาขวามูราดมาจัดเลยว่ะพี่หมูว่าไง
แล้วมีช็อตไอ้แม็กไปถือมีดขู่เขาด้วยงั้นก็ติดถ้ามันจะเอาเราอะ ได้หมดอะไม่แคร์อยู่ละ
พี่ชัยโอนไปยัง
เขียว